สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเทปูนกันต่อเลยหลังจากที่ เมื่อวัน เสาร์เราเทตรงนี้นะครับผมแล้วก็เว้นไปหนึ่งวันวันอาทิตย์เราก็ทำแบบทำอะไรรอนะครับผมวันนี้เช้าวันจันทร์ก็มาแล้วนะครับเที่ยวที่หนึ่งก็คือสามคิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสามคิวเราก็จะเทต่อตรงด้านนี้นะครับผม เพราะว่าที่เหตุผลที่ไม่เทสุดเพราะว่าหนึ่งเราจะต้องขุดเพื่อวางท่อระบายน้ำไปลงตรงด้านนู้นครับแล้วก็จะต้องมีการปรับเคลียร์พื้นที่เพื่อให้รถนะครับวิ่งขึ้นไปจอดด้านบนเพราะฉะนั้นเราจะต้องเทมาถึงแค่นี้ เพื่อที่จะปิดฐานตรงนี้แล้วก็ให้รถนะครับวิ่งวิ่งมาทางด้านนี้นะครับวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็ขึ้นไปทางด้านนี้แทนนะครับผม หน้างาน step โค scope ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือพรุ่งนี้เหล็กก็จะเริ่มทยอยกันเข้ามาส่งแล้วนะครับก็จะทำการกองเหล็กวางของม่วงของอะไรไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนี้ก็จะเริ่มขึ้นโครงสร้างเหล็กกันแบบรัวๆนะครับ ปูนที่ใช้เป็น strength สองสี่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับผมสองสี่ศูนย์ไว้เมซีมิล นะครับไว้เมซีมิล ความพื้นเอ้ยความหนาอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับผมคอนกรีตที่เราใช้เทนะครับผม ก็งานสร้างโรงจอดรถนะครับจำนวนยี่สิบคันนะครับจอดยี่สิบคันก็คือฝั่งนี้สิบฝั่งนั้นสิบนะครับผมก็คือฝั่งที่เทปูนกับฝั่งนี้หันหน้าเข้าหากันทรงคล้ายๆแบบนี้นะครับผมยี่สิบคันทั้งหมดนะครับ โดยรถจะวิ่งเข้ามาจากด้านนี้นะครับวิ่งมาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะจอดทะแยงเอียงอย่างนี้พอขับตรงเข้ามาปุ๊บก็แทงหัวจอดเอียงแบบนี้ทั้งหมดแล้วก็ตรงด้านนู้นก็จะไปวนหน้าศาล แล้วก็หมุนออกมาตรงด้านหลังเนินแทนนะครับผม อ่ะหน้างานก็พอสโคปประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมหน่อยนะครับผมหรือ ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ผมช่างต้นเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็เทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับขัดหน้าปูนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งหมดหกคิวนะครับที่เห็นนี้ นะครับผมก็คือช่องที่เห็นเนี่ยหลุมต่อหลุมเนี่ยคือหลุมละห้าเมตรแล้วก็จากขอบตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็คือหกเมตรนะครับผมหก ห้า สามสิบสามคิวหก ห้า สามสิบสามคิวนะครับผมเทที่ความหนาสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะผมก็ประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะมาเริ่มลุยกันต่อก็คือจะตีแบบนะครับแล้วก็เริ่มขุดร่องน้ำขุดร่องน้ำเสร็จปุ๊บจะทำการปรับดินทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะตีแบบสำหรับ รางตัววีนะครับผม ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนพอดีติดธุระด่วนเดี๋ยวจะไปช่วย งานคุณป้านิดนึงนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันต่อเลยนะครับผมวันนี้พักผ่อนก่อน หมดแรงแดดแรงนะครับผมเพราะว่ามีภารกิจด่วนจริงๆก็เลยต้องไปก่อนนะครับ ครับผมวันนี้เรามีนัดกันนะครับผมจะเทคอนกรีตนะครับผมซึ่งสั่งเปิดออเดอร์ไว้ทั้งหมดหกคิวนะครับผมก็จะเทประมาณนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากเหลือหกคิวเนี่ยจะได้ดูว่าเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็จะได้สั่งมาเติมให้เต็มนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้คือเหล็กหลักๆที่ต้องเร่งรีบก็คือจะรีบเทรางน้ำให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็จะเอาปูนที่เหลือทั้งหมดมาเทตรงส่วนของเป็นพื้นถนนนะครับผม ก็ตอนนี้รอรถปูนมาถึงนะครับเดี๋ยวรถปูนมาแล้วเมื่อไหร่เราก็จะมาเทคอนกรีตกันนะครับผมแล้วก็พายุเข้านะครับผมทำเต็นท์ชั่วคราวไว้นะครับก็คือฝนตกมาอย่างหนักมากๆเพราะว่าวันที่ผมไม่อยู่ ไปกาญจนบุรีนะครับผมตกมาตอนกลางคืนหมดเลยครับน้ำขังหักโครมลงมายังไม่ทันได้ใช้งานเลยเดี๋ยวต้องทำการรื้อออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ทำใหม่นะครับ อ่าโอเคนั้นหน้างานนี้ประมาณเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมหน่อยนะครับผมหรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ผมช่างต้นนะครับผม ครับผมเรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เทไปแล้วนะครับผมก็ขัดเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ มันจะมีเหลือหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าปูนมันหมดนะครับไม่พอ ก็เดี๋ยวรอไว้สำหรับเทพร้อมกับฝาท่อพวกนี้เลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขนขยะขนอะไรปรับดินทิ้งอีกนะครับก็เดี๋ยวขนทิ้งทีเดียวเลยไม่สั่งปูนมาจนเต็มนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากที่ขนทิ้งขนอะไรไปก็จะสั่งปูนมาแล้วก็เทให้เต็มนะครับผมแล้วก็ร่องน้ำตัวนี้นะครับผมซึ่งจริงๆไม่มีในแบบของลูกค้านะครับเราทำเพิ่มเติมขึ้นมาเองเพราะว่าเกิดจากการผิดพลาดของเราเองก็คือรางน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลไปนู่นนะครับแต่ปรากฏว่ามันไหลมานี่เพราะเนื่องด้วยจาก ผมคุมแบบไม่ดีนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เช็คอีกทีว่ามันมันยุบลงไปตอนไหนนะครับมันก็เลยทำให้น้ำจากที่ต้องไหลไปนู่นมันไหลมานี่แทนนะครับผมก็ เพิ่มเติมก็คือขุดนะครับแล้วก็จำท่อระบายน้ำใส่ท่อวิ่งตรงไปลงตรงนู้นเลยนะครับผมเพื่อให้เขามีทางลงส่วนตัวนี้คือมันมีน้ำฝนน้ำไหลล้างปุ๊บมันเลยเห็นหน้าปูนเดี๋ยวเราจะทำการเอาเอ่อน้ำปูนไลท์นะครับผมน้ำปูนเค็มไลท์เพื่อเก็บหน้าหินให้เรียบร้อยนะครับผม ไปเล่นสเก็ตโชว์ทีดิยืน ยืนนี่แล้ว ดันไปแล้ววิ่งกระโดดขึ้นเลยแล้ว นี่วันนี้ลูกสาวมาด้วยตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมมาเล่นเพราะว่าหยุดช่วงวันหยุดนะครับผมสี่ห้าวันเข้าพรรษา ไม่เจ็บลูกคุณพ่อต้องไม่เจ็บถึงเจ็บก็ต้องไม่ร้อง ใช่ไหมคะ ล้มแล้วต้องทำไม ล้มแล้วก็ลุกใหม่ไปเอามาใหม่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังไล่นะครับขึ้นโครงเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนโครงเหล็กตัวตัวแรกเราก็เชื่อมแน่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือฝั่งเดียวด้านเดียวเพราะว่าอีกด้านนึงต้องพลิกขึ้นมาเชื่อมนะครับก็วันนี้ได้เออเมื่อวานก็คือได้พ่อมาช่วยพ่อแล้วก็ลูกชายคนโตมาช่วยด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมหนา สองจุดสาม มิลนะครับย้ำนะครับว่าหนา สองจุดสาม มิลทั้งหมดนะครับ แล้วก็เหล็กสีเราจะทาด้วยสีกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะครับผมก็อันนี้ผมเพิ่งจะเชื่อมแน่นเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ตอนนี้พี่หมูกับเจ๊จันเราไล่ตัดเหล็ก ครับผมก็วันนี้บรรยากาศดีนะครับขอให้อย่างนี้สักสามวันนะแจ๋วเลยขึ้นโครงเสร็จเลยนะครับผมหกจั่ว ตัดประกอบพร้อมติดตั้งได้เลยนะครับผมภายในสามวันแน่นอน สบายสบาย อ่าโอเคหน้างานวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทำประกอบเชื่อมจั่วไงหรืออัปเดตความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมไงเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันอีกทีนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมหรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ผมช่างต้นนะครับ มาครับผมมาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันนะครับผมตอนนี้เราได้ทำการตั้งโครงจั่วมาแล้วนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับโดยการใช้ไอ้เปียกคู่ใจของเรา ยู สิบห้า นะครับผม เดินจากกองดินตรงนี้ครับแต๊ะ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 ไปถึงนู่นนะครับแล้วก็ยกจากตรงนู้น แล้วก็เดินแต๊ะกลับมาถึงนี่นะครับแล้วก็ทำการตั้งเรียบร้อยนะครับก็นะครับ center นะครับจากปลายตัวนี้ยืดจนไปสุดตรงนู้นนะครับผมจะมีระยะอยู่ที่หกเมตรนะครับผมส่วนขาตัวนี้จะให้ความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมเกากับแผ่นเพจนะครับหนาสิบมิล ตรงนี้เดี๋ยวด้านล่างเราจะทำการเซาะหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเทปูนเกาเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วปุ๊บก็จะทำการหล่อหัวเสา นะครับเพื่อป้องกันสนิมขึ้นนะครับผม ก็อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมแน่นฝั่งข้างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินมาเชื่อมนี้คือตอนที่เชื่อมเนี่ยแบบเหล็กมันวางแบนนะครับผม ก็ตัวที่หนึ่งได้แล้วก็คือยกเพื่อหาเป็นแนวทางเป็นครูก่อนนะครับว่าตอนที่เวลาเรายกขึ้นมาปุ๊บมันมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนแบบไหนกันบ้างนะครับผมก็เลยต้องทำการยกขึ้นมาเทสก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปเริ่มประกอบ ชุดที่สามต่อนะครับเพราะว่าชุดที่หนึ่งคือแบบนะครับชุดที่สองที่ตั้งแล้วก็คือชุดที่สามกำลังจะเริ่มตอนนี้พ่อกำลังตัดเหล็กอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวไงไปลุยเชื่อมเหล็กกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับผม ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมก็ทิ้งท้ายไว้เมื่อวานนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการตั้งจั่วตัวนี้เสร็จสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นต้นที่หนึ่งนะครับผมก็ เช้านี้นะครับก็มาลุยกันเลยนะครับผมตั้งเพิ่มอีกทั้งหมดสามตัวนะครับผมสามตัวแล้วก็ประกอบไว้อีกครึ่งตัวนะครับผมก็ ตัวที่หนึ่งของวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็คือตัวที่หนึ่งของวันนี้นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าเราต้องขึ้นตัวด้านนี้ก่อนนะครับผมเพื่อดึงแนวดึงเอ็นตั้งแต่ตีนตีนแผ่นมาทั้งหมดนะครับผมก็ตัวเช้าเราขึ้นตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกนะครับผมแล้วก็มาขึ้นตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ นี่ นี่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับที่เราทำการขึ้นไปวันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ตัวที่สามนะครับผมก็ขึ้นไปเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็วันนี้ทางคุณพี่เจ้าของบ้านพี่เปิ้ลพี่หนุ่มนะครับผมก็มาอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับก็ซื้อน้ำซื้อขนมแล้วก็อาพาลูกสาวไปนั่งเล่นในบ้านนะครับผม ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมก็สำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆถึงมันไม่มีค่ามากมายแต่มันดีต่อใจนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมที่ได้มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะทำการตั้งเพิ่มอีกสองตัวก็คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะตั้งให้เสร็จให้ได้ภายในประมาณเที่ยงๆบ่ายๆก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมก็ทีนี้ก็จะเห็นว่าเรายังไม่ได้เชื่อมแน่นนะครับยังไม่ได้เชื่อมแน่น เห็นไหมครับ ฝั่งด้านนี้เรายังไม่ทำการเชื่อมแน่นนะครับเพราะว่า เราเหล็ก แบบเหล็กของเราเนี่ยมันวางแบนนะครับพอเรายกขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยตั้งได้ข้างเดียวนะครับผมทำให้เรายังไม่ได้เชื่อมแน่นแต่ว่าเดี๋ยวพอเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเชื่อมแน่นอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนด้านที่มันเชื่อมแน่นแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะเจียเจียเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันเป็นด้านเชื่อมที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับรอสักครู่นะ ฟุบ แบบนี้นะครับเพื่อเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นด้านตั้งแบบนี้เลยนะครับผมเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็จะเจีย นะครับ ทุกด้านจะต้องทำการเชื่อมแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้เชื่อมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้เชื่อมมันคือมันอยู่ด้านล่างเพราะว่าเรายกแบนมันแบนแบบนี้พอยกขึ้นมาเสร็จปุ๊บด้านนี้มันก็จะหงายเป็นแบบนี้นะครับก็เลยไม่ได้เชื่อมเข้าไป ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะทำการตั้งจั่วให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยว วันภายในอาทิตย์หน้านะครับก็จะเริ่มขึ้นวางแปรนะครับวางแปรวางหลังคาเชื่อมแน่นให้เสร็จแล้วก็เก็บสีนะครับผมซึ่งช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีส่วนของ จั่วงานโครงสร้างเก่าที่เป็นตัวนี้นะครับโครงสร้างเก่าตัวนี้ตัวนี้เป็นโครงสร้างเก่าที่เราจะต้องยกขาจั่วตัวนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมยกมาแล้วก็มาตั้งตรงนี้มันจะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผมยกมาเพื่อมาติดตั้งอันนี้เป็นของงานเฟสเก่าเฟสแรกนะครับผมอันแรกที่เราได้สร้างเสร็จไปประมาณ สองปีได้แล้วมั้งครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ตรงนี้นะครับเสร็จไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ลูกค้าจอดกันเต็มแอดแป๊ดแป๊ดเลยนะครับผม ลานจอดรถแสงอรุณนะครับอยู่อยู่ตรง ด้านหลังของวัดกลางวรวิหารตลาดปากน้ำนะครับผมถ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจลานจอดรถที่มีระบบรักษาความปลอดภัยดีนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับผมหลังคาคลุมรถทั้งคันนะครับผมรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ ระบบประตูนะครับผมเป็นระบบรีโมทนะครับผมไม่ต้องลงมาเปิดปิดรถเองนะครับผมนั่งอยู่รถกดรีโมทชิวๆขับรถเข้าขับรถออกได้สบายสบายหายห่วงนะครับผมแล้วก็หลอดไฟนะครับผมทางพี่เปิ้ลกับพี่หนุ่มนี่คือเปิดทั้งคืนนะครับผมเปิดยันเช้าเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเข้ามาแล้วมันจะมืดนะครับแค่โครงสร้างเป็นสีดำให้มันดูนำสมัยตามสมัยเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าข้างในกลางคืนนี่สว่างโคตรเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งเฟสเก่าเนี่ยเราสร้างไว้ที่งบประมาณนะครับผมตั้งแต่ขอบขอบปูนนี้นะครับขอบปูนตัวนี้นะครับเถิบไปนนถึงโครงสร้างด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทก็คือรวมเทปูนด้วยนะครับปรับพื้นที่เทปูนโครงเหล็กโครงสร้างทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมแต่ว่าไม่รวมกับตัวบ้านเท่านั้นเองนะครับผมส่วนอันนี้ตัวใหม่ที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ยมีในงบประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับผมจะจอดได้ทั้งหมดยี่สิบคันรวมทั้งค่าของและค่าแรงนะครับผมในงบประมาณหนึ่งล้านบาทตัวนี้นะครับ นะครับผมหนึ่งล้านบาทถ้วนนะครับผมจอดได้ทั้งหมดยี่สิบคันนะครับผมแล้วก็ ช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาลูกสาวปิดเทอมไม่ใช่ปิดเทอมเป็นวันหยุดนะครับผมเข้าพรรษาเด็กๆหยุดก็เลยมาช่วยงานที่หน้างานวัดกลางวรวิหารด้วยนะครับผม เหมือนฝนจะตกอีกแล้วไหมเนี่ย <laughs> กาฟิล กาฟิล มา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  ไหนอุ้มกาฟิลมาเข้ากล้องไง ตาอุ้มมา โอ้เข้าใกล้เกินถอยหน่อย <laughs> นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมหน่อยนะครับผมหรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ผมช่างต้นเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ผมช่างต้นลากลับก่อนกับลูกสาวไปพักผ่อนก่อนนะครับก็คือนอนที่ตู้ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีอ้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับผมตั้งแต่ตอนช่วงยกจั่วให้ดูนะครับว่าการยกตัวของเราเป็นไปแบบไหนรูปแบบไหนเพราะว่าเราไม่มีรถเครนนะครับเรามีแต่ไอ้เปียกคู่ใจนี่สีส้มๆนี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอาเปียกยกขึ้นแล้วก็ยกจั่วขึ้นมาเพื่อติดตั้งนะครับผมถ้าไงเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย
ไล่ด้วย
ขอให้ตกแค่ตอนเย็นนี้นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องตกเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องขึ้นโครงจั่วอีกสองจั่วนะครับ วันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาให้หนักให้กระหน่ำไปเลย ดูสภาพที่กินข้าวกันนะครับ <laughs> หนักไหมถามดู โอ้นี่ก็คือกินกันเสร็จครับเมื่อกี้มันตกหนักไม่กล้าหยิบโทรศัพท์มาฟ้ามันแรง อ่าไปไปไป น่ามีความสุขเหลือเกินลูก เล่นสเก็ตบอร์ดกลางสายฝนไม่ พอซีเข้ามาก่อนลูกฟ้ามันแรง ฟ้ามันแรงพอแล้ว ครับผมสวัสดีครับก็หลังจากที่ได้ชมคลิป hyper แบบเร็วๆตอนยกจั่วก็ติดตั้งนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาดูอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงจั่วตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะยกขึ้นติดตั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังไล่ตัดตีนเสานะครับเพื่อจับให้ได้ระดับน้ำและความสูงของจั่วทุกๆตัวให้เท่ากันนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังขีดอยู่เดี๋ยวพอขีดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะยกขึ้นเพื่อติดตั้งนะครับผมก็เดี๋ยว เราไปรับชมวิดีโอตอนที่เราเอาแมคโครยกขึ้นตั้งแล้วก็ จับประกอบเข้าที่กันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมรับชมคลิปนี้ได้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยหรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ผมช่างต้นเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ ครับผมในที่สุดก็ติดตั้งจั่วตัวสุดท้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเหลือแค่งานเชื่อมแน่นนะครับก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มทำการเชื่อมแน่นเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บเคลียร์พื้นที่พวกเศษตะปูเศษน็อตเศษหินเจียเศษอะไรให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรถจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกกันนะครับมันก็จะอันตรายต่อยางรถยนต์ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บกวาดก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาไล่เชื่อมแน่นตามจุดตามอะไรแบบนี้นะครับ ที่เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นฝั่งของด้านใต้นะครับ แผ่นเพจของเราใช้เป็นแผ่นเพจหนาสิบมิลนะครับผม เจ โว ใช้เป็น เอ็ม สิบหก นะครับผม ร้อยลงเข้ากับตัวตะแกรงของ footing เลยนะครับ ก็เท่ากับว่ามีจั่วทั้งหมดหกชุดนะครับหกชุดแล้วก็มันจะเป็นช่วงพิเศษอยู่สองช่วงสองช่องใหญ่ๆก็คือช่องด้านนู้นจะมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับผมแล้วก็ช่องนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบเซนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องแค่ห้าเมตรแต่ว่ามันสามารถขยายมาได้อีกหนึ่งคันลูกค้าเขาไม่ต้องการที่จะให้มีจั่วอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็เลยทำช่องให้เป็นช่องกว้างแล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีถักทัดเพื่อประคองกันโยช่วยเองนะครับผมเพราะว่าหลังคามันใหญ่ขึ้นจริงๆบางคนเขาบอกว่ามัน ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่โดยส่วนตัวผมผมอยากใส่เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับผมเราก็ทำยัดใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะมีดึง ลวดที่เป็นเช็คหลอดด้วยนะครับผม ก็หน้างานวันนี้ประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมหน้างานกันนะครับผมก็ประมาณเท่านี้เดี๋ยวจะเก็บกวาดเก็บเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นๆเรามาดูกันอีกทีดีกว่ามันไม่ร้อนนะเพราะว่ากล้องพอเราถ่ายวิดีโอมากๆกลางแจ้งแล้วมันร้อนนะครับเครื่องมันจะดับนะครับผมครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ทำการตั้งโครงจั่วเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาไล่เชื่อมแน่นนะครับผมแล้วก็เก็บรอยเชื่อมตีนเสาเพิ่มนะครับแล้วเดี๋ยวจะมี flashing นะครับเป็นเหล็ก นะครับเพื่อเชื่อมตีนเสาเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับผมก็หลักๆเลยคือวันนี้จะไล่เชื่อมแน่นนะครับเชื่อมแน่นเพราะว่าเมื่อเช้านี้นึกว่าจะไม่ได้ทำงานเพราะว่าเช้านี้ฝนตกลงมาตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับผม ส่วนตอนนี้นะครับเหล็กแปรโครงหลังคาเรามาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับความหนา หนึ่งจุดแปด มิลกัลวาไนซ์นะครับผมเอ่อ ลูกค้าใช้เหมือนเหมือนเดิมก็คือเป็นเหล็กกล่องสีดำนะครับผมไอ้ทาสีดำนะครับโครงสร้างก็สีดำหลังคาก็เป็นสีเทาเข้มเหมือนเดิมนะครับผม แต่เพิ่มเติมพิเศษก็คือตรงนี้จะมีรางน้ำซึ่งรองรับเรียบร้อยซึ่งจะไม่เหมือนกับของอันนู้นนะครับผมมีรางน้ำไว้รองรับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีจุดที่สำหรับต่อท่อลงมาหาท่อระบายน้ำนะครับผมซึ่งเราได้ทำให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเจาะรูลงตรงนี้เจาะลงปื๊ดลงมาที่ท่อระบายน้ำเลยนะครับผม มีทั้งหมดสามจุดก็คือมีหัวนะครับมีตรงด้านหัวมีตรงด้านกลางแล้วก็มีตรงด้านท้ายนะครับผม <coughs> หน้างานก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยนะครับผมอย่าให้ฝนตกวันนี้นะครับเพื่อที่จะได้ทำงานโครงสร้างให้มันเสร็จนะครับผมแล้วก็สีนะครับมันต้องใช้แสงแดดแสงอาทิตย์นะครับเพื่อให้เขาแห้งและสวยเรียบเนียนเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมก็ ฝากไปด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมหน่อยหรือติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ผมช่างต้นเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับผม งานลงจอดรถอันนี้ นะครับผมจอดได้ทั้งหมดยี่สิบคันนะครับผมมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่หนึ่งล้านบาทรวมทั้งค่าของค่าแรงก็คือเริ่มตั้งแต่ขอบปูนตัวนี้นะครับมีร่องตั้งแต่ร่องนี้มาเทปูนเต็มพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมที่ความหนาสิบเซนติเมตรมี footing มีเสาเข็ม นะครับผมมีตะกร้อมีลายถักเรียบร้อยนะครับแล้วเทปูนปรับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ จนขึ้นมุงหลังคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดเป็น ออกมาเป็นทรงแบบนี้นะครับผมในงบประมาณการก่อสร้างหนึ่งล้านบาทถ้วนนะครับผมหนึ่งล้านบาทถ้วนก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับผมไปรับชมคลิปย้อนหลังล่วงหน้าได้เอ้ยย้อนหลังนะครับที่ลงไปแล้วนะครับก็ยังไงก็มาติดตาม ไปด้วยกันนะครับผมถ้าไงเดี๋ยวตอนนี้ผม ไปเชื่อมแน่นเหล็กก่อนเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะครับกลัวว่าเดี๋ยวอีกสักพักมันจะตกแล้วแย่เลยนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยช่างมิกช่างจันทาสีไปก่อนนะครับ ครับผมแล้วก็มาต่อความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมกันต่อกันเลยนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้ทำการเชื่อมแน่นไปนะครับก็เท่ากับว่าเราเชื่อมแน่นโครงจั่วได้ทั้งหมดสามชุดนะครับก็จะเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามตัวนู้นนะครับผมเอ่อเช้านี้มาตอนนี้ได้มาเสร็จไปแล้วครับสองตัวนะครับผมทีนี้ตัวนู้นก็คือ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเจียเรียบร้อยตอนนี้ก็เริ่มที่จะลงสีดำนะครับซึ่งเป็นสีเดิมของทาง เฟสเก่านะครับผมลูกค้าขอเป็นเดิมทั้งหมดเลยก็คือโครงดำหลังคาน้ำเอสีเทาเข้มนะครับ เสาต้นนี้จะเป็นเสาต้นแรก ตอนนี้ก็ ช่างจันกับช่างมิกก็กำลังไล่ทาสีกันอยู่นะครับ เข็นตกท่อนะเฮ้ย เดี๋ยวฝาท่อหัก เนี่ยผมก็ช่องนี้พิเศษหน่อยอย่างที่บอกนะครับมันจะมีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบส่วนช่องนี้ห้าเมตรนะครับเพราะว่าช่องนู้นที่เป็นเจ็ดเมตรห้าสิบเนี่ยคือมันจะจอดรถทั้งหมดหกคันหมายถึงว่าซ้ายกับขวาข้างละสามคันนะครับผม อันนั้นก็คือเหล็กแปรเหล็กกล่องนะครับหนา หนึ่งจุดแปด มิลเราได้ทำการทาสีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นโครงหลังคานะครับหลังจากที่เราเชื่อม จั่วให้เสร็จก่อนนะครับเชื่อมแน่นนะครับผมแล้วก็ไล่ทำสีเสร็จแล้วปุ๊บก็จะขึ้นวางแปเลยนะครับผม โชคดีวันนี้ไม่ไม่มีฝนนะครับแต่ว่ามืดมา สามสี่ เที่ยวเลยแต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะครับผม ก็โชคดีที่ไม่ตกดีนะครับ <laughs> มันจะได้ไม่ร้อนนะครับผมก็งบประมาณในการก่อสร้าง นะครับลานจอดรถตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทจอดได้ทั้งหมดยี่สิบคันเทคอนกรีตปรับพื้นที่กดเข็มนะครับเพื่อนๆสามารถไปรับชมรายละเอียดย้อนหลังกันได้นะครับผมในคลิปก่อนหน้านะครับหรือไปดูคลิปย้อนหลังใน YouTube สอสุขนันท์การช่างนะครับผม กดเข้าไปที่หมวดของวิดีโอก็จะเจอคลิปการก่อสร้าง อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่สามตอนนี้ลงทั้งหมดสาม อี พี แล้วนะครับผมก็ ไปรับชมรายละเอียดย้อนหลังกันได้หรือติดต่อสอบถามนะครับผมโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ผมช่างต้นเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดราคาข้อมูลต่างๆกันได้นะครับผมให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมประเมินราคาให้ก็ฟรีนะครับผม อ่ะโอเคถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บงานให้เรียบร้อยก็คือเดี๋ยวไล่เชื่อมแน่นเชื่อมแน่นนะครับผมแล้วก็ไปเชื่อมในฝั่งนู้นและทำการเจีย พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จในการทำโครงสี นะครับทำสีโครงสร้างทั้งหมดนะครับผม โอเคถ้าไงวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมเราค่อยมาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมกันนะครับ ครับผมก็มาสรุปหน้างานตอนเย็นกันวันนี้นะครับผมก็เท่ากับว่าจั่วนะครับผมเชื่อมแน่นเสร็จสับทั้งหมดจำนวนหกจั่วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทาสีได้สองตัวนะครับผมก็ตอนนี้เก็บของเก็บเครื่องมือก่อนนะครับเมื่อกี้มีละอองฝนลงมาเราก็เลยต้องรีบเก็บของก่อนนะครับผม โอ้ยขยันตกจริงๆนะครับก็ยังดีที่เขาไม่ตกตอนกลางวันตอนนี้มันห้าโมงกว่าเขาตกให้ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะทำการเทปูนตรงนี้นะครับเทปูนตรงนี้เสร็จปุ๊บขนขยะตรงนี้ทิ้งนะครับผมแล้วก็พอหลังจากนี้เสร็จก็จะเก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยเราจะมาทำการตั้งโครงจั่วตรงนี้กันนะครับผมก็เป็นส่วนของหน้างานวันถัดไปนะครับก็เราแผนงานวันต่อวันกันไว้นะครับเพื่อที่จะได้รู้สโคปงานล่วงหน้าและต่อเนื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวนี้ออกครับตัวนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวตอนเราขึ้นแปลเราก็จะขึ้นเอาหินเจียแล้วก็ตัดแล้วก็เลาะออกเลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัดออกนะครับ ก็หน้างานก็เป็นประมาณนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปงานก่อสร้างตั้งแต่รากฐานตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่จะได้เห็นหมดแทบจะทุกดีเทลเลยนะครับเท่าที่จะ ถ่ายได้นะครับผมก็ติดต่อสอบถามโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับผมหรือไปรับชมคลิปได้เลยที่คลิป เอ่อที่ YouTube Facebook และ TikTok นะครับผมรับชมได้เลยพิมพ์คำว่าสอสุขนันท์การช่าง นะครับมันก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับผม โอเคถ้าไงเดี๋ยวผมติดไปเตรียมตัวเก็บของเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นก่อนนะครับเพราะว่า มืดมาดำมากเลยน่ากลัวอันตรายนะครับ ครับผมวันนี้เรามีนัดกันนะครับเพื่อที่จะเทคอนกรีตตรงช่องว่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาขยะกองนี้ทิ้งนะครับผมก็เมื่อเช้านี้อยู่ๆฝนตกลงมานะครับแต่ตกไม่หนักเป็นละอองละอองนะครับ เขาน่าจะมาฉีดน้ำใส่พื้นดินให้เรานะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากวันนี้เทปูนนะครับเทปูนเสร็จแล้วก็ขนดินทิ้งก็จะมา ทำสีโครงจั่วเลาะ คำยันออกนะครับผมแล้วก็จะเริ่มทยอยวางแปร นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับงานวันนี้นะครับผมกับคนสามคนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมถ้าไงหน้างานวันนี้ประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยว ตอนช่วงหลังจากเทปูนเสร็จเก็บหินเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตก่อนคุณหน้าหน้างานกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเทคอนกรีตเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราก็ได้ทำการ ตักหินขึ้นรถไปทิ้งนะครับผมใส่หกล้อไปทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวรอปล่อยเข้ามาเราเราจะเอาเครื่องมาขัดเพื่อให้เนียนและก็เป็นงานการจบงานทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ณตอนนี้นะครับผมหลังคาเมทัลชีตนะครับก็เข้ามาส่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือบิลใบเสร็จสั่งของนะครับ ยอด สามหมื่น กว่านะครับผมเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับหนา ศูนย์จุดสามห้า สีเทานะครับผมพร้อมกับรางน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้พี่ๆเขากำลังแกะเชือกแกะอะไรอยู่เดี๋ยวจะทำการยกลงแล้วก็เอาวางไว้ตรงด้านหน้าของ หน้าศาลคุณตากับคุณยายนะครับผม อ่ะโอเคถ้าไงเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของเตรียมตัวเตรียมทำงานตรงอื่นกันต่อแล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปอัปเดตความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมอย่างอื่นกันต่อนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ขัดหน้าปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กำลังให้ น้องจันกับน้องมิกนะครับผมเก็บ ทำความสะอาดรอยต่อรอยจ้ำรอยเชื่อมนะครับผม เพื่อความสวยงามนะครับ ขัดเสร็จพอดีครับก็เลยจะหอบแห้งๆเหมือนนกน้อยนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวเก็บเก็บขัดตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นก็หินก็เก็บทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้จะมาลุย ทาสีนะครับแล้วก็ขึงดึงเอ็นตอนนี้ดึงเอ็นแล้วนะครับผมก็เพื่อที่จะหาแนวแปรนะครับผม วางวางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเริ่มทำการเลาะ ค้ำยันออกนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรถเข้ามาจอดตรงโซนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวจะเคลียร์ทั้งหมดให้เสร็จภายในวันนี้นะครับเพื่อที่ไว้ต้อนรับลูกค้าของทางพี่เปิ้ลกับพี่หนุ่มนะครับผม ลมเย็นสบาย ก็อย่าตกเลยนะครับผมจะได้ทาสีกันต่อ เหลืออันนี้ยังไม่ได้ทาอีกนะครับเดี๋ยวก็ทาสีให้เสร็จนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวไงมาอัปเดตกันต่ออีกทีนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับพิมพ์คำว่าสอสุนันท์การช่างก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับผม